สวัสดีค่ะพี่น้อง มา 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 มากินเก่าเนาะ กินเก่ายายต้อยมื้อนี้ มืดแล้วพี่น้อง ว่าสิเอาไส้กรอกไปส่งเขา มืดแล้ว ย้านบ่คืออยู่มื้อนี้ กินป่นถ้วยเก่าล่ะพี่น้อง ปลากับปลาตัวเก่าล่ะ อุ่นแล้วอุ่นอีกอยู่ ส้มผักคือเก่าพี่น้อง หนึ่ง สอง มืดแล้วพี่น้อง มันเปิดไว้ 3 โมงมืดแล้วพี่น้อง กินป่นถ้วยเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามัน ข้าวฮ้อนๆ ข้าวนึ่งเอาก็แล้วพี่น้อง ฮ้อนๆ ยายต้อยเมื่อย ไข้พี่น้อง ไข้ แต่ว่าก็ไปเฮ็ดเวียกคือเก่า เขาพาไปอัน ขูด ไปอัน ครูดมื้อเช้านี่ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ บ้านเฮาไปเข้าคอร์ส นั่นแหม เข้าคอร์สไอ้ นี่ล่ะ ทำงานนี่ล่ะพี่น้อง เหงา เหงานอน สิหลับในห้องเรียนนั่นน่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดเวียก เขาให้ไปเข้าคอร์ส ก่อนสิลงเฮ็ด ก่อนสิเฮ็ดงาน เขาให้ไปเข้าคอร์สก่อน มื้อเช้านี่ ลืมบอกสู่ฟัง ยายต้อยได้ผักชีมา ผักชีน้อยนะพี่น้อง บ้านเฮาเนาะ ฮะ กำลังยามเกี่ยวข้าว หว่านผักชีขึ้นใหม่ๆ น้อยๆ อันหมอกลง ยามมันมื้อเช้าแหมพี่น้องเนาะ ลกมากินกับป่น โอ้ย นี่คือกันเลย แล้วก็ได้มา ส้มผักคือเก่า ใส่มันมือนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้สมแล้วมื้อนี้ สมทั้งไส้กรอก สมทั้งผัก เปิดประตูเฮือนเข้ามา ว้าย ว่ามันจะเป็นลมพี่น้อง เทิงไส้กรอกเทิงอันนี้ พ่อใหญ่บ่ปิดประตูครัว เหม็นเข้าไปฮอดประตูพุ้น ทะลุออกฮอดหน้าบ้าน แขกไปไทมาเป็นตาอยากอายเขาเหม็น กินกระเทียม เต็มเฮือนหนึ่ง คักขนาด เหลืองๆ บักเขือเหลือง กำหนึ่ง กินแนวกินเก่ามันเบิดก่อนพี่น้อง มันจะเฮ็ดใหม่ไปเรื่อย ผักชี เสียที่จะบ่มีบักกอก แช่คืนพี่น้อง แช่คืน เสียดายแต่อันหิมะลงก่อนพี่น้อง ผักหอม มาคั้นค่ะ เป็นน้ำแข็งก่อน ถ้าตอนมีเวลาไปเอา กินมากัน อยากนำก็บ่บอกเนาะ เจ้าของอันนั่นก็เว้าไปซะละพี่น้อง ของซุ่มซ่าม พี่น้องเอ้ย แซ่บ ป่นปลากับส้มผักแหม ปลาก็กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย เนี่ย อุ่นดูหลาย <laughs> จนว่าหนังนี่มันเว้าโพดพี่น้อง เห็นกรอบ หนังจนกรอบเบิด กินเลยพี่น้องไป สองมื้อ ส้มคัก จักมื้อก็ซ่างมัน ยายต้อยก็สิอุ่นมันไปนี่ล่ะพี่น้อง เสียดายมัน เสียดายปลา ป่นก็บ่ถิ่มพี่น้อง จักหน่อยอีกก็ลงมากิน ลงมา บางหันลงมาอยู่ ลงมาถามแม่ ว่าอยากได้หยัง ว่าซั่น อยากได้หยัง ไอ้ของขวัญวันเกิดปะนะ ลงมาถามแม่ว่า เลยว่าเจ้าของสิได้เสียสองขัน ของขวัญสองเทื่อ ของขวัญคริสต์มาสกับของขวัญวันเกิดปะนะ ให้แม่ บ่ต้องตกใจเด้อว่าซั่น ได้ทั้งสองอย่างนั่นล่ะว่าซั่น แล้วก็บ่มี บ่ต้องคิดว่าสิได้ดอกของราคาถูกว่าซั่น ได้แนวมักอยู่ว่าซั่น <laughs> ก็แม่นหยัง เออ อิ่มจัง สาวแต่ผัก ยายต้อย ไม่เอาอื่น กินผักพี่น้อง มักหลาย พอดี พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ส้มผัก แซ่บ อันนั้นซื่อๆ หมู่เจ้าก็สิบ่เห็นภาพมันเนาะ ขาวอวดจั่วอยู่ เห็นบ่ ส้มกะหล่ำพี่น้อง อันบ่ดำบ่อันนั้นเด้ เพราะว่าอันยายต้อยเอาอันน้ำต้มข้าวมา ต้ม ยายต้อยต้มน้ำฮ้อนๆ มาข้าวนะพี่น้อง แล้วก็คน คน คน แล้วยายก็เทเอาแต่น้ำมัน ข้าวยายต้อยก็เอาไปนึ่ง มันเลยเป็นน้ำต้ม น้ำต้มข้าว ข้าวเหนียว ขาวอวดจั่วดีๆ ซดก็ได้ น้ำมันเนี่ย ซด ยายต้อยสิไปปิดใหม่ ฝามันหาบ่เห็น ข้าวก็กินส่ำนั้นล่ะพี่น้อง ข้าวป้อนหนึ่ง น้ำจิ้ม เสียดาย ตอนนี้แหละ ปิดก็บ่หากระปุกใส่ให้แม่เด้ แม่ใส่ถ้วยไว้กับมันปิดพลาสติกแล้วก็เข้าเลยคือกัน ใส่กรอกอยู่ในอันนั้นก็ยัง โอ้ย ยังว่าคักมันพี่น้องเอ้ย แพ็คแล้ว ใส่กรอก แพ็คไว้ ว่าจะไปส่งเขา น้องเขาสั่งพี่น้อง ว่าจะไปส่ง เดี๋ยวแน่ ฮัลโหล ข้าน ผู้ใหญ่ข้าน รุ่นอัน president นำเขาพี่น้องเอ้ย อเมริกา รุ่นหลาย ไทยนอร์เวย์นี่รุ่น พ้อหน้าผู้ใดกะเว้าแต่เรื่องเดียวพี่น้องเอ้ย เห็นหน้าผู้ใดเว้าแต่เรื่องเดียว เรื่องเขาเลือกตั้งอันนั้น สิได้เข้าไปหาเยียนหมวยจักมื้ออยู่ สิได้ไปเอาอัน มันพาไปอันร้านไส้พี่น้อง ยายต้อยบ่รู้จักร้านซื้อไส้ซื้อมันหมู สิอีหมวยพาไปเบิ่งจักมื้อ มันสิบ่ได้ยากมันเที่ยวรุ่น สิไปอันซื้อไส้ซื้ออันนั้นมาไว้ สิอันยัดไส้กรอก ไปอันอบไปอันเฮ็ดโรงทานนำเพิ่นบุญกฐินพี่น้อง ยายเกว่าสิเฮ็ดอันหมี่กะทิว่าซั่น ยายต้อยจักสิเฮ็ดหยังก็เลยว่าสิเฮ็ดไส้กรอกอบไปพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดจัก 100 200 ข้อ อบไป เฮ็ดโรงทานนำเพิ่น <coughs> กับไอ้ว่าสิเฮ็ดขนมดอกจอก สิทอดขนมดอกจอกไป ไปเฮ็ดโรงทานของหวานนำเพิ่นพี่น้อง บุญกฐิน บุญกฐิน ปีนี้บ่ได้เมือเฮ็ดบ้าน ปีนี้บ่ได้ส่งเงินส่งคำเมือเฮ็ดอยู่บ้าน ปีกายนี่เฮ็ดอยู่ ปีกายนี่ฝากแม่ใหญ่จีเฮ็ด ปีนี้บ่ได้นั่น ลาวส่งมาอยู่พี่น้อง แม่ใหญ่ คุณยายจี คุณยายคนสวยส่งมาอยู่ ส่งไอ้นั่นมาอยู่ ข้อยราคายากนำเนาะ เจ้าก็ยากนำหยังแหน่ เฮาบ่ได้ตอบฮอดข้อความลาวก็ยังว่า เลยบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น เทิงบ่มีผู้อยู่นำล่ะ ลูกเต้าก็บ่มีผู้อยู่บ้าน มีแต่หลาน มีแต่หลาน ยายต้อยก็บ่อยากไปยากเขา แต่ว่าหลานก็ไปอยู่ดอก กับย่ามัน พากันไป เขาเฮ็ดโรงทานดีๆ ดอก ซุเทื่อมันอันนั้นมาแล้ว คันมันนั่นคือปีกายนี่ เขาไปเฮ็ดโรงทานหม่องหั้นหม่องนี้ มันสิโทร มันสิอันส่งข้อความมาแล้ว กับย่ามัน ย่ามันสิบอกส่งข้อความมาแล้วว่า บอกยายนะเฮ็ดโรงทานหม่องหั้นหม่องนี้แหน่ นำบ่โลด เฮ็ดโรงทานน้ำกาแฟ โรงทานนั่นโรงทานนี่ เขาจั่งซี้นั่นดอก เขาไปดีๆ พี่น้อง ปีนี้บ่เห็น เงียบมิดอิ่มซิม ลูกก็บ่อยู่พร้อมล่ะ ลูกสาวยายต้อยบ่อยู่พร้อม อีปูนาบ่อยู่ บ่มีผู้เฮ็ด <coughs> บ่มีผู้อันนั้นให้พี่น้อง ลูกก็ได้ ลูกติดหนี้ติดสินไปหาเงินหาคำมาใช้หนี้ใช้สินเขา นะ โอ้ย ชีวิตเนาะพี่น้อง สู้ไป ของไผของมัน กรรมไผเวรมัน เอาน้ำให้มาม่าจักแก้วนะ คือบ่เอาแก้วใหญ่ โอ้ย ผู้ใดอยากเห็นนาง นางแล่นหนีกล้อง เห็นว่ามันกินซุมื้อพี่น้อง นางก็สินั่งอยู่นี่ล่ะ ทางหลังนี่ล่ะ แต่ว่านางสิบ่ปาก เห็นบ่ ค่ะ มาค่ำมามืดกะถ่าแม่พี่น้อง เฮ็ดแนวกินบ่แซ่บ นี่ปลา เอานี่ไป อัน ล้างออกมาก่อน เอาอัน บัดกินแล้วแล้ว อัน เอาใส่กระปุก หากระปุกใส่แหน่ จั่งค่อยเอาเข้าไปในตู้เย็น เฮ็ดจั่งซั้น ข้าวอันมันอันนั้น มาม่าว่ามันจืด น้ำจิ้ม
โอเค
ป่นนั่นก็กินเบิดแล้วก็ล้างโลด ไส้กรอกคันบ่กินก็เอาไว้ เข้าไปห่อไว้นำหมู่มัน ไส้กรอกนะ
เอาเข้าไว้
เอาใส่ในนั้นไว้เลย อย่าเอาจานเข้าไป มันมีกระดาษฟอยล์ของมันอยู่หั่น เห็นบ่ เอาใส่แล้วก็ปิดๆ แล้วก็งับไว้ โอ้ย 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 โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ทันได้ตอบฮอดคอมเมนต์อยู่ บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอยู่ในเป็นยูทูบก็ได้ ยายน่ะ ยากหลาย ไปฮอดแล้วอัน เขาพาไปอันคูดพี่น้อง ไปคอร์ส เข้าคอร์สอันทำงานหั่นล่ะ โอ้ย นะ คนไข้เนาะ เฮ้ย คันมันอันนั้นได้ ข้อยว่ามันก็ เอ้ย อดได้บ่น้อ ว่าฟังเขารู้เรื่องแหน่ บ่รู้เรื่องแหน่ซั่น โอ้ย จั่งว่า จนได้ขออันนั้นเขาพี่น้องเอ้ย ขอหมากฝรั่งเขา ขอไอ้หมากฝรั่งเขามาหยำ ตายแต่ปานนั้นก็บ่นั่น ยังอยากหลับอยู่ จนว่าเขาเว้าแล้วย่างออกมา ขับรถพี้ ขับรถได้บ่น้อวะ ตายแล้วน้อกูนี่วะ <laughs> ย้านขับรถไปเฮ็ดงานบ่ได้พี่น้อง ย่างออกมาบัดไคแหน่ บัดมานั่งในรถแล้วบัดได้มา ไปฮอดเฮือนผู้เฒ่าไปเฮ็ดเวียกให้เขาแล้ว ขึ้นทำงานแล้วจั่งค่อยส่วงบัดนี้แหม โอ้ย เงิดหลาย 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 นั่งอยู่ซื่อๆ สิหลับแหมพี่น้องข้อยแหม เป็นฮ้ายคักบ่ ไคแหน่แต่เฮ็ดเวียกเขาหัวขวนว่าซั่น <laughs> บ่มักสำบายเนาะมึงนี่พะนะ <laughs> หมู่ว่าให้หมู่เฮ็ดงานนำกัน อยากหลับหาวหาวอยู่ค่ะพี่น้อง นั่งหาวไปปานเป็นสารบาทข้อยน่ะ เขาสอนอยู่นั่นน่ะ ตาย เป็นคักเป็นแน่ โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในแฟนเพจให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ